สวัสดีครับไต่บังเต้วันนี้เป็นไงบ้างครับ
นี่ครับนิดหน่อยครับ1วัน
นิดหน่อยแค่ไหนครับผม
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
อ๋ออันนี้ปลาที่
ปลาเล็กๆครับ นิดหน่อย
ขอดูหน่อยครับโอ้โห มันเยอะมาก
ไปเลย
นี่มีน้ำแข็งไหมข้างล่างไต
ไม่มีครับไม่มีน้ำแข็งแช่ครับต้องกลับก่อน
โอ้โหนี่กี่วันครับไต
1 วันครับ
วันเดียว
ครับ
ตายแล้ววันเดียวได้แค่นี้ โอ้โห โอ้นี่ปลาอะไรครับไตตัวใหญ่นี่
ตัวนี้เป็นปลาสละครับ เอามีนี่ด้วย
โอ้ข้างในนี้เป็นปลาอะไรครับผม
อันนี้ปลาเก๋าครับปลาเก๋าเล็ก
โอ้ นี่ทำไมเป็นฟองฟอดอย่างนี้
ๆไปเลยครับ
โอ้โหปลาเก๋าตัวใหญ่มาก สดๆเลยนะครับ สุดจริงๆ ยังมีอีก
ไหน
ตายแล้ว
นอน
ตายแล้วหมดทะเลหรือเปล่าเนี่ยครับไต ตาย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 นี่ยังดิ้นพังงาบพังงาบอยู่เลย สดจริงๆ อันนี้ตัวที่ดิ้นปลาอะไรครับไต
ปลางเกยครับ
โอ้ นั่นฉลามหรือเปล่าไต ไอตัวนี้
ปลาช่อนทะเลครับ
สุดยอดสุดยอด นี่ยังมีอีกไหมไตเดี๋ยวหมดแค่นี้นะครับ
หมดแล้วครับหมดยังวะ หมดแล้วหมดแล้ว
ตาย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  เยอะมาก ยอดครับเรือแง้ว ส่งคำล่ำลือจริงๆ